สวัสดีครับวันนี้ผมไก่ Sc ก็พามาเปิดกล่องพัสดุกันนะครับ อีกหนึ่งช่องทางของการเช็คพระแล้วก็ส่งพระมาขายได้นะครับ เอางี้เดี๋ยววันนี้มาดูกันนะครับว่ามาจากลูกค้าท่านใด คุณไอซ์หมู่ 6ตำบลบางใหญ่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันเลยแล้วกัน อันนี้น่าจะส่งเป็นเหรียญมาแน่เลย นะครับเดี๋ยวละ
วันหลังไปเหรียญกำลังใส่กล่อง
เป็นเหรียญกรุณาใส่กล่องด้วยนะครับ เดี๋ยวเกิดพระมันโดนจมูกโดนอะไรมันจะเสียหายนะครับ เราก็ไม่อยากให้ของลูกค้าเสียหายนะครับ อันนี้เป็นนะครับหนึ่งชิ้นนะครับของคุณอะไรเนี่ยคุณไอซ์วางไว้ก่อน เดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ ก็เดี๋ยวอันนี้จะเป็นของคุณ วรรณชัยนะครับ มาจาก อำเภอพานกระต่ายนะครับตำบลพานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรเดี๋ยวเรามาดูกัน ครับเดี๋ยวติดต่อกลับแล้วกันญาติเช็คก่อนว่ากี่ชิ้น คุณวรรณชัยนะครับอันนี้1 2 3นะครับ4 5 6ชิ้นนะครับเดี๋ยวติดต่อกลับไปนะครับ6ชิ้นนะครับของคุณวรรณชัยเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับ เป็นของคุณ เจษฎาอ่ำเจริญนี่
จากไหนเอ่ย
จังหวัดพิษณุโลกนะครับอำเภอบางกระทุ่มจังหวัดพิษณุโลก อันนี้น่าจะเป็นหลายชิ้นเดี๋ยวขออนุญาตเช็คก่อนเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวพึ่ง ขออนุญาตจำนวนชิ้นก่อนนะครับ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 32ชิ้นนะครับเดี๋ยวกรุณาเดี๋ยวผมจะ ติดต่อกลับไปนะครับสำหรับลูกค้าทุกท่านนะครับแล้วเดี๋ยวยังไงไปคุยกันในโทรศัพท์อีกทีหนึ่งท่านใดที่มีพระเครื่องนะครับอยากส่งมาขายก็ ID Line มีอยู่ข้างหน้าแล้วนะครับหน้าคลิปผมติดไว้ให้แล้วใครอยากจะส่งพระมาขายก็ add ไลน์แล้วก็ส่งรูปชัดๆมาได้เลยนะครับยังไงเดี๋ยวผมส่งที่อยู่ให้นะครับวันนี้ก็ไก่ Sc ต้องขอบคุณครับ